ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ WGC TV นะครับอยู่กับผมแน่นอนจะกล่าวเช่นเคยนะครับ หน้าวันนี้เราจะมาเล่นเกม WOT Tank กันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ หลายคนเนาะบอกว่า เฮ้ยเพ่ทำไมไม่ทำ intro หรืออะไรสักที อ่าอาตูขี้เกียจทำครับว่าไม่รู้จะทำทำไมครับ เราดูคุณภาพงานดีกว่าครับ อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องเอ่อรูป Channel แล้วก็หน้าปก Channel นี้เดี๋ยวผมขอไปคิดคอนเซปต์มาก่อนเดี๋ยวผมจะไปวาดรูปของตัวเองทีหลังนะครับผม โอเคครับวันนี้นะเรามาอยู่กับรถถังที่หลายๆคนก็อยากได้มามาครอบครองนะครับ รถถังคันนี้ก็คือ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 
ไอ เอส เจ็ด
หึอะไรนะ
ไอ เอส เจ็ด
ใช่ ไอ ไอ เอส เจ็ด
หัวเราะหาพ่อมึงหรอ
ก็ รถถังคันนี้นะครับ เป็นรถถังในสายวิจัยนะครับเอ่อรถเป็นสายวิจัยโซเวียตนะครับ มาจาก ไอ เอส ครับ ไอ เอส สาม ไอ เอส ที สิบ แล้วก็ ไอ เอส เจ็ด นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะ มาดู status ก่อนนะครับ ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอ่อ ผมถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับรถถังหนัก tier สิบนะ เอ่อ น้ำหนักสูงสุด หกสิบแปด กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าสิบ ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ความเร็วสูงสุด ห้าสิบเก้า เอ่อ เวลาวิ่งจริงๆนี่ก็อาจจะไม่ได้ตามนี้นะครับ ถ้าไม่วิ่งลงเนินนะครับ ความเร็วหมุนตัว ยี่สิบแปด นะ ก่อตัวถัง โอเค เรามาพูดถึงเกราะคันนี้กันก่อนนะครับ รถถังคันนี้ดียังไงก็คือเกราะมันนั่นเอง เอ่อ อย่างแรกคือเกราะตัวถังก่อนนะครับ เอ่อ มุม มุมของเกราะนี่ถ้าเขายิงมาแบบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นปืนที่เจาะไม่ถึง สามร้อย นะ โอกาสจะสะท้อนสูงมากนะครับ ถ้าเราสามารถปิดตรงนี้เราได้เพจล่าง นะ นะ แล้วก็ แล้วก็หัวของมันนะครับ เอ่อ เกราะของป้อมปืนนี่ คันนี้นี่เป็นอะไรที่ใกล้เคียงคำว่าอมตะได้เลยนะครับ ก็ รถถังหลายคันไม่สามารถยิงแสกหน้าเขาได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกทองนะ โอเค พูดถึงจุดอ่อนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเราแบบหาว่าอวยเกินไปนะครับ จุดอ่อนสำหรับการยิง ไอ เอส เจ็ด นะครับ หากเขากำลังเอียงรถถังมุมนี้นะครับ คุณให้ยิงอัดไปตรงนี้เลยครับผม ห้ามยิงเพล่านะ ยิงตรงนี้เลยนะครับ มุมเอียงจะเหลือน้อยลง แล้วก็เวลาเขาหันข้างครับ ห้ามยิงตรงนี้นะครับ ห้ามล็อกเป้ายิงนะครับ คุณต้องยิงต่ำลงมาประมาณนี้ จะเข้าทุกงานแน่นอน เออ ตู่ไม่ต้องพูดถึง ส่วนหัว ไม่แนะนำให้ยิงเท่าไหร่นะครับ นอกจากจะหันข้างแล้วก็หันตูด หันท้าย โอเค อ่า โอเค เรามาดูปืนกันก่อนนะครับผม ปืนของ ไอ เอส เจ็ด นี้ เอ่อ เป็นปืน หนึ่งร้อยสามสิบ มม นะครับ ความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะ ค่อนข้างแรง แต่ว่าอัตราการเจาะเกราะนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ อ่า อัตราการเบี่ยงเบนกระสุนจุดสี่ ถือว่าเป็นปืนที่ขุดดินบ่อยที่สุดในสามโลกนะครับ สำหรับ tier สิบ คันนี้ <laughs> ระยะการเล็งก็โคตรพองโคตรแม่งนานนะ มันนานมากๆนะจ๊ะ จริงๆ นานจริงๆนะ อัตราการโหลดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบ เอ่อ สิบสอง วินะ บางคนก็ประมาณ สิบเอ็ด วิแหละ สิบเอ็ดจุดห้า วิ สิบเอ็ดจุดแปด วิ แต่คันที่ สิบเอ็ดจุดแปดสอง นะ เพราะน้องเขาไม่ติดพัดลม แล้วก็ไม่มี skill รูปมือไอ้ Butter in Arm ระยะการมองเห็น สี่ร้อย มาตรฐานจ้า อา วี ยู มาตรฐานไม่ต้องพูดถึง โอ้ย คอแห้งนะ ก็ช่างมันนะ <laughs> พูดมาเยอะแล้ว โอเค ก็มาดูกันเถอะว่า แมตช์แรกนี่เราจะเจอกับสิ่งใดบ้างนะจ๊ะ ลุย บุญโบย โอเคครับผม มาอยู่ในแมตช์แรกกันนะจ๊ะ อืม อยู่ในด่าน เอ่อ ลมพาย <laughs> บอกแล้วลมพายนะครับ ไม่มียุ อะ What the what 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 the เออ เจริญพร เซ็ง สุดจะเซ็ง มา ลองมาซัสเคตตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะ การเล่น ไอ เอส เจ็ด นี่ผมว่ามันคงจะเหมือนการเล่นรถ ไอ เอส ทั่วไปแหละ วิธีการเล่นคล้ายๆกัน แต่ว่าเราจะสามารถมั่นใจในเกราะของเราได้ค่อนข้างมากทีเดียว นะจ๊ะ ถ้าหาแล้วปิดเพจล่างได้นี่นะ มันจะหนามากๆ อืม อ่ะ โอ้โห วี เค บี มึงไปตายไป มึงไปตายไป โผล่มาอย่างนี้ คุณจะยิงยังไง ลูกทองนะครับน้องพี่ขออนุญาต โอเคครับ ลูกทองคันนี้จ่ออยู่
Fuck her right in the pussy.
Really, nigga?
สามร้อย แค่สามร้อยเหรอน้อง ทำไม เอส เจ็ด ลูกทองมันห่วยอย่างนี้ นี่แน่ ยิงไม่โดนเว้ยนะ ลูกทองห่วยไม่พอ ปืนแม่งยังความแม่นยำห่วยอีก อ่ะยิงมาเลย ตามสบาย ไม่ยิงอีกเหรอ ยิงอีกสิ อนุญาตให้ยิง น้องทำไมน้องไม่อัพ skill ซ่อมมาน้อง น้องเอาอะไรมาเนี่ย เออ ตามสบายเลย เต็มเท่ เต็มเท่ ยิงสิว จะเอาให้ได้ใช่ไหมฮะ จะเอาให้ได้ใช่ไหม ยิงมาเหอะ ยิงมาดิ ยิงมา โอ้โห เพจล่างตัวโดนแล้ว เม็ดหนึ่ง ตีนพังนี่มันแย่จริงๆ ต้องปิดลึกๆกว่านี้อีก อ่ะ เอาให้ได้ เอาให้ได้ โอ้ย ไปยิงแผ่นรองปืนมาทำไมล่ะ นี่ตัวเล็งแก้มันนะเว้ย ความแม่นยำคืออะไร ลูกระเบิด ไอ้สัส ยิงไม่เข้าก็ใช้ลูกระเบิด เวรตะไล ตอนนี้ละมึง กูยิงให้โดน นี่นะ นี่นะ อ่า มันต้องยิงอัดแก้มครับผม แต่ลูกทองกูจะหมดแล้ว ลูกทองหมดนี่ผมว่าเรายิงไม่เข้าแน่นอนว่ะ โอ้โห ระยะแค่สามร้อยเมตร สองร้อยเมตรกว่าๆมั้ง ดูปืนมันดิ สองร้อยยี่สิบแปดเมตร พระเจ้า อ่ะ อือฮึอือฮึ อือฮึ เอ้ย โอ้ โจ โจ หันซ้าย หันขวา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  มึงเสร็จกูละ มึงเสร็จกูแล้ว อีโด โอเคครับ รู้สึกว่าตรงกลางเราจะสามารถชนะได้นะจ๊ะ โอเค รถถังกลางก็เหลือสองคัน มา วี เค บี กูไม่ไหวแล้ว <laughs> เรามาปะทะกัน เอ เจ็ด ออกมาทำไมเนี่ย ฮะ ออกมาทำไม ออกมาทำไม ถอยก่อนนะ มันจะยิงตู no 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 อ้าว ตูด ตูด นี่มันตูด ตูด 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 อ่ะ อ่ะ วิ่ง วิ่งเร็วว่ะ ไม่เป็นไรครับ วิ่งไปเจอที่ห้าสี่แน่นอน ส่วนเราก็จะไปตกกับ วี เค บี กัน โอ้โห กูนี่อ้อมตูดเลย มามา มามา มาไฟกันเถอะ มันยิงกันแล้วครับผม ตูดนายสวยดีนะ อย่าเพิ่งตายนะทีห้าสี่ อดทนไว้ You must survive นายต้องอดทน นายต้องอดทนไว้ ฉันจะไม่ให้นายตายดีแน่นอน โอ้ย <laughs> แม่งจะลงน้ำไอ้สัตว์
ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ให้เธอได้
เฮีย ไม่ยอมไม่ยอมครับ แล้วว่าจะผลักเป็นคนผลักมันตกลงไปครับ มันฆ่าตัวตายไม่เป็นไรยิงให้แล้วกัน นะแต่ว่า damage ปืนนี่เป็นที่ที่น่าพอใจ โอเคเลย ปืนมันยิงแรงดีเจอ สองหกหนึ่ง ทำไม damage มันต่ำจังวะ <laughs> มัน damage โคตรต่ำ เศร้าใจว่ะ โอ้ กูยอมใจจริงๆปืนมึงเนี่ย ฮะ มันมีอะไรดีบ้างเนี่ยฮะ โอ้โห เล่นน้ำดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฆ่าเราเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนฆ่าเราเร็วเพื่อนฆ่าเราเร็ว จะจบแล้ว กู ไอ้เหี้ย โอเคครับก็ได้กำแพงเหล็กไปนะครับยิงไป สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับยิงไปสิบสามนัดยิงโดนสิบเอ็ดเข้าแปดนัดนะ โอ้ยอยากซื้อให้น้องว่ะอยากดี skill ให้น้องด้วยแต่ไม่เป็นไรอ่ะมันรหัสคนอื่นนะเนาะไม่ใช่รหัสเราเราไม่อยากไปยุ่งอะไร แต่อันนี้อัพ skill ผิดนะครับเออที่ผมแนะนำให้อัพนะครับเออถ้ามีสามแถวนะให้อัพ skill รูปมือ Brother in Arms แล้วก็ skill ผู้การเป็นไฟที่เหลือก็ยัดซ่อม ไม่ก็ skill อะไรก็ได้ที่มันเห็นผลภายในร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill สามก็เอาซ่อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเค โอเคโอเคป่ะแมตช์ที่สองกันเถอะลุย โอเคนะครับมาอยู่ในแมตช์ที่สองนั่นเองนะอยู่ที่ด่าน cliff เอ่อภาษาไทยก็คือด่านผา ตอนนี้เราเจอบูลด็อกโง่ๆหนึ่งคัน <laughs> ตายหา โอเคครับที่ที่เราควรจะไปก็คือหลังภูเขา หรือเปล่านะไม่มีอัตจร อืม โอ้โหปืนนี่คืออะไรนะ ความแม่นยำ น่าเบื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เอาไงดีผมจะโชว์หัวหลุดให้คุณผู้ชมดูดีไหมเนี่ย คงเป็นอะไรที่บันเทิงมากเลยสำหรับคุณผู้ชม เรายิงมันได้ปะ เรายิงมันได้ใช่ไหม เหมือนเคยเห็นว่าเรายิงมันได้ โอ้โหแม่เล่นอย่างนี้จะตายไปสัตว์ โอเคสี่ศูนย์ห้าอยู่ฝั่งนู้นครับเราน่าจะปลอดภัยจากการยิงของมันแล้วก็เราเจอ เรียวผา พี ที เอ ครับหนึ่งคันรอเป้าขุมสุดแล้วก็ยัดไปครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ โอเค แล้วก็แอบไปแล้ว แล้วก็ข้างหน้ามี อี ห้าสิบ เอ็ม พอเราหาปืนทางนู้น อี ห้าสิบ เอ็ม ยิงไปแล้ว โอ้โหไอสัตว์ เฮ้ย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 เฮีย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 โอ้ว้าว holy shit หืมคนยิงกูตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเฮียใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ๋อ ใจเย็นเย็น โผล่เพลล่างทำไมเล่า เอ้ย โอ้เลียวผาดนี่ก็ อ่าเจ้ากูไม่ได้ใช่ไหมนะฮะ ว่าไงว่าไงลูกผู้ชายเฮียเฮีย เฮีย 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 ช่วยด้วย โอ้ จนปัญญาหลบก่อนหลบก่อนยาไม่เข้าหรอกโผล่จากหัวมาอย่างเงี้ย ลูกฮีก็ไม่เข้าหรอกแต่ใช้ลูกระเบิดนี่กูตาย ไม่มีทางไม่มีทางได้แดกกูบอกเลยเพื่อนกูเยอะอีโง่อีโง่ตายซะมึงตายซะมึงนั่นแหละ เลียวพาดโอเคมันลงไปฝั่งนู้น กูเจอแจ็คอีร้อยอีกแล้วเหรอ โคตรเกลียดเลย ให้หันข้างหันข้างอ่ะ หันข้างทำไมหันข้างทำไม จะชี้แปะพอร์ตครับ โอ้ตายห่าแล้ว ว่าจะออกไปยิงเขาหน่อยโอเคไม่เป็นไร โอเคตายห่าเรียบร้อยลิฟเลฟเพิร์ด หรือเรียกว่าเลียวพาดก็ได้นะครับตามประตานที่ตรงตัว แต่ถ้าเอิดอ่านที่ถูกต้องนี่ต้องอ่านว่าเลฟเพิร์ดเลฟเพิร์ดนะ ต้องกระแระกระเดะแระด้วย แจ็คอีร้อยเออ มันไปไหนเนี่ย แจ็คอีร้อยอ๋ออ๋อไอสัตว์อยู่นู่นนี่เองโอเคเหลือสองคัน เหลือ ดับเบิลยู ที แล้วก็แจ็คอีร้อย แจ็คอีร้อยนี่มันไม่กลัวอะไรเลย แต่ ดับเบิลยู ที มันหายไปไหน แจ็คอีร้อย ทนายโอเคมันโหลดกระสุนอีกยี่สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สองสิบเอ็ด สิบโอ้ โอ้ว้าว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 อย่าเล็งตัวเซ่ อย่าเล็งตัวเซ่ เอ้ยโอ้ โอ้สะท้อนเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย สะท้อนเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ทัน อะไร แม่ไอสัตว์ถ้ายิงโดนนี่แม่งหล่อนะเว้ยโอ้โห ฮ่า ฮ่า นะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับตูก็ไม่ใช่คนที่เล่นเก่งหรือว่าอยากเล่นเอาแบบอะไรมาโชว์ๆนะก็ใครอยากเล่นให้ดูแบบประสบการณ์จริงไม่ใช่แบบหาแต่แมตช์อ่อนๆเจอคนอากาศอะไรอย่างงี้ก็แมตช์ปกตินะกูก็ไม่เล่นไม่ค่อยเก่งไงอย่างที่บอกไป โอเค วิธีเล่นนะเหมือน ไอ เอส เล่นเหมือน ไอ เอส เลยนะเล่น เอ ส สาม เอ ส เจ็ด เอ ที สิบ เอ เจ็ด มาไงก็เล่นเหมือนกันหมดเลย นะส่วน skill ก็อย่างที่บอกไปเปลี่ยนตามที่ผมบอกอ่ะน่าจะดีมาก ส่วนอุปกรณ์ที่ติดนะเพิ่มพัดลมอีกอันก็โอเคละแล้วก็เอาเล็งเร็วเถอะสงสารมันเออผู้ผิดไอ้ปรับเสถียรต้องตั้งเนี่ย จะดีมากนะครับผม <coughs> โอเค รถถังคันต่อไปนี่จะเป็นคันไหนก็มาติดตามชมกันนะครับผม อาจจะเป็น โอ้โอ้แบทแชทก็ได้นะ หรือว่า ที เก้าสองดี ไอหกดี เนี่ยโอ้ไอหกรอว่ะ ดีสี่ skill จำสัตว์ <laughs> โอ้ไม่ดี skill แบทแชทกูไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละโอ้น้องทำไมน้องทำกับพี่อย่างนี้ ไม่มี skill แล้วกูจะเล่นไหวเหรอ <laughs> อ่ะช่างมันโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ กล่าวอีกครั้งนะครับสำหรับ intro อย่าไปสนใจมาเลยนะครับ intro จริงๆตูไม่ทำก็ได้นะครับแบบมาถึงเปิดพุ่มมาเข้าเกมเลยนะครับแต่ว่าอยากจะ เออให้ค่าให้เครดิตเขาหน่อยว่าเป็นเกมจาก World Tank จากค่าย Wargaming นะอะไรเงี้ยนะไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรอย่างอื่นนะครับ ก็ช่างมันนะ intro เราดูที่เนื้องานดีกว่า โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับขออนุญาตไปตัดต่อก่อนนะจ๊ะเจอกันดึกๆนะโอเค bye bye bye
塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。クラクラリクラクラル、あなたを見上げたらそれだけで眩しすぎて、クラクラルクラクラリ、あなたを思っているそれだけで。